This is the Maximumpartners Podcast, transforming people's lives.
ธุรกิจติดปีก by อนันต์ ณัฐรังสี สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับจากทางพอดแคสต์นะครับแล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็เพจ businessbreakthru นะครับผมอนันต์ ณัฐรังสีครับ
ผมอัครเดชอุดมปัญญาวิทย์ครับ หรือชื่อเล่นชื่อ Albert ครับ
หลายๆคนอาจจะรู้จักผมมาแล้ว แต่หลายท่านที่ยังไม่รู้จักผม ผมเองเป็น Master Coach นะครับแล้วก็เป็น Co-founder ของบริษัท businessbreakthru ครับ
ผมนะครับเป็น Founder ของ Business Breakthrough แล้วก็ Maximumpartner นะครับ แล้วก็เป็น Master Coach ของทั้ง 2 บริษัทด้วยครับผม
โอเคสวัสดีครับเบิร์ดวันนี้เรามาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของบริษัท SME กันเนาะ
ถูกต้องครับ ใช่
ผมเชื่อมั่นว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงอยากให้บริษัทมีการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ
อืม อืมอืม
หลายคนก็คงอยากเห็นยอดขายของตัวเองเติบโตแต่ทำไมอะครับเบิร์ดทำไมหลายๆครั้งของบริษัท SME ทำไมมันถึงโตไม่ได้ครับเบิร์ดในมุมมองเบิร์ด
ผมว่ามันเป็นปัญหา2อย่างนะครับที่ผมเจอมาปัญหาอย่างแรกเลยที่ผมเจอมาคือเรื่องของคน และปัญหาที่2ที่ผมเจอมาคือเรื่องของระบบนะครับแล้วใน2เรื่องนี้หลักๆใหญ่ๆเลยเนี่ยเป็นปัญหาที่ SME เจอมาบ่อยครั้งและคิดว่าองค์กรใหญ่ๆเขาไม่เจอกันแต่เขาเจอกันแล้วมันก็มีวิธีการแก้ที่เรารู้และเรามีวิธีการแก้ที่พิสูจน์มาแล้วว่ามันใช้ได้ครับพี่นัน
โอเคผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าเวลาที่ผมจัดทำสัมมนาเนาะเวลาหลายๆครั้งผู้ประกอบการเข้ามารวมกันเนี่ย
อืม
ผมทำมาเกือบ60รอบนะครับเบิร์ด
อืม
เกือบทุกรอบนะครับหลายๆครั้งเนี่ย ปัญหากว่า 80% เนี่ย
อืม
เจ้าของกิจการเข้ามาคุยกับเรื่องคน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานไม่มีประสิทธิภาพบางละปัญหาหลายๆครั้งเนี่ยคนเขาควรจะจัดการแก้ปัญหาได้
อ่า อืม
แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ใช่สิ
อืม
คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยต้องลงแรงเข้าไปจัดการปัญหาต่างๆนะครับ
อืม
ผมว่าเรื่องคนเนี่ยประมาณ 70-80% เลยของสัมมนาเนี่ยผมว่าเป็นปัญหาที่สำคัญที่ทำให้องค์กรมัน
มันมีอะไรบ้างคนไม่มีประสิทธิภาพ
ใช่ไม่มีระบบ แล้วก็มีการเมือง
มีการเมือง ทัศนคติไม่ดี
ใช่
คนที่ใช่ไม่ใช่
ถูกแล้วก็หลายครั้งเนี่ยพนักงานเองเนี่ยมีการ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอ่ะ
โอเคไม่รู้ว่าทิศทาง
เกียร์ว่างอ่ะเกียร์ว่างจริงๆคำว่าเกียร์ว่างเนี่ยบางทีหลายครั้งเนี่ยเราจะไปโทษใครนะครับเบิร์ด
เออ อืม
เพราะว่าเราเองอาจจะต้องกลับมาถามตัวเราเองว่า goal ขององค์กรมันชัดขนาดไหน
อืม อืม
เพราะหลายครั้งกลายเป็นว่าพอ vision หรือว่าวิสัยทัศน์ขององค์กร
อืม
มันไม่ชัด
อืม
มันเลยทำให้คนอยู่ข้างในนั้นน่ะแกว่งไปหมดเลย
อืม อืม
ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะที่ปัญหาเรื่องคนนะเบิร์ด
อืม
มันไม่ได้ปัญหาเฉพาะคนที่อยู่ในทีมอย่างเดียวนะ
อืม
คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยหลายครั้งผมเคยเข้าไปเจอบางบริษัทมีเจ้าของ
อืม
2-3 ท่านเนี่ย ไอหัว 2-3 ท่านเนี่ยหลายครั้งก็ยังไม่อะไรกันเลยอ่ะ
อ่าโอเค
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มันสตั๊กทำให้บริษัทที่เป็นบริษัท SME หลายๆบริษัทเนี่ย มันโตต่อไม่ได้เนาะ
โอเค ผมเห็นด้วยครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งนะครับที่เรามาเจอ SME เนี่ยมันเริ่มที่คนก่อน แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นทั้งคนและเป็นทั้งระบบ แล้วก็เป็นทั้งทีมผู้นำมันมี 3-4 ส่วนนะครับที่มันต้องปรับเปลี่ยนและปรับเปลี่ยนพร้อม ๆ กัน เราถึงจะแก้ไขได้ และธุรกิจติดปีกที่หลาย ๆ คนที่ฟังเรามาและสนใจเนี่ยธุรกิจติดปีกมันคืออะไรครับคุณนัน แล้วมันช่วยไงให้แบบ SME มันแบบเปลี่ยนได้จริง ๆ คุณนันว่า
เอาเรื่องแรกก่อนนะครับ ผมว่าเรื่องธุรกิจติดปีกเนี่ย
อืม
หลักๆที่เราดีไซน์คอร์สนี้ออกมาครับเบิร์ต
อืม
ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเซิร์ฟคนที่เป็น SME ถ้าเราสามารถที่จะเซิร์ฟให้คนที่เป็นระดับ SME เนี่ยเขาสามารถเติบโตได้
อืม
แข็งแรงได้
อืม
เขามีทีมงานที่แข็งแรงเนี่ยผมว่ามุมมองผมนะ ผมมองว่าเศรษฐกิจประเทศไทยมันจะโตขึ้นเบิร์ต
โอเค เห็นด้วยเลยครับ ผมเองก็มีอุดมการณ์เดียวกับพี่นันว่าอยากที่จะช่วย SME ไทยให้มันเติบโต โดยที่เราจัดวางวิธีการในการปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้ประกอบการ เพราะว่าสิ่งแรกเลยที่ผู้ประกอบการหลายๆคนมาทำก็คือว่าหลายๆคนติดปัญหาที่อยากจะเปลี่ยนทีมงาน เจ้าของก็เลยมาเรียนรู้มาพัฒนาตัวเอง หลังจากที่เจ้าของพัฒนาตัวเองแล้วเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะไปเปลี่ยนได้ มันต้องกลับไปเปลี่ยนที่ทีมงาน แล้วก็กลับไปเปลี่ยนที่วิธีการคิดของคน เพราะว่าต้นตอของหลายๆอย่างอ่ะมันเกิดจาก mindset บางอย่างที่ทีมผู้นำเองหรือทีมงานเองหรือเจ้าของเอง มีอะไร stuck กับเรื่องของคน เพราะว่าเหตุผลคือหลาย ๆ ครั้งนะครับ ต้องเข้าใจประวัตินิดนึงว่าผมมาสอนเรื่องผู้นำมาเยอะ แล้วผู้ประกอบการหลาย ๆ ครั้งอ่ะเริ่มจากการเป็นซูเปอร์แมน
อืม
ซูเปอร์แมนก็คือทุก ๆ อย่างที่เริ่มต้นเนี่ยเขาทำทุกอย่างคนเดียวหมดเลย เขาทำตั้งแต่การตลาดการขายการผลิต แล้วก็การเงินทั้งหมดเริ่มจากคนคนเดียว ด้วยประสบการณ์ที่อาจจะเคยไปเรียนรู้ที่ไหนมาก่อน เสร็จแล้วเมื่อหลังจากที่เขาทำอะไรบางอย่างมาคนเดียวแล้วเนี่ยเขาก็ยังชินใน mindset ในการทำคนเดียวก่อน เมื่อจ้างคนเข้ามาแล้วเนี่ยจ้างมือซ้ายมือขวาเข้ามา ก็ทำไม่ได้มีประสิทธิภาพอย่างที่ตัวเองคิด เพราะว่า 1 อาจจะทำช้า 2 อาจจะทำผิดพลาด 3 อาจจะไม่ละเอียด 4 ไม่มีความภาวะเป็นเจ้าของเหมือนกับที่เขาเป็น เขาก็เลยรู้สึกว่าไว้วางใจทีมงานไม่ได้ และหลายหลายคนก็เลยแทนที่จะใช้คนให้เต็มที่จริง ๆ ก็เลยลงไปกระโดดทำเอง เลยก็เลยรู้สึกว่าจ้างคนมาแล้วเหนื่อยทำงานเองแล้วเหนื่อยประสานงานคนแล้วเหนื่อยแล้วแม่งไม่คุยกันเองด้วยนะปัญหา ผมเจอหลายครั้ง หลายๆคนเป็นเจ้าผู้ประกอบการต้องทำตัวเป็น messenger อะครับวิ่งไปคุยกับการตลาดทีวิ่งไปคุยกับการขายที แล้วมันก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้นี่คือปัญหาที่ผมเจอมาหลายๆครั้ง พนักงานเลยบอกว่าทำงาน SME ไม่มีระบบทำงาน SME แล้วเหนื่อย เจ้าของเองก็เหนื่อย คนทำงานก็เหนื่อยครับพี่นัน
ครับ ผมจับสิ่งที่เบิร์ดพูดได้คำหนึ่งเมื่อกี้นี้คือคำว่าซูเปอร์แมน
อืม ใช่
ผมเห็นหลาย ๆ ครั้งนะครับว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการตอนนี้ หลายบริษัทเนี่ยกว่า 70-80% ที่เข้ามาในสัมมนาเราเนี่ยเราเห็นว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเป็นซูเปอร์แมนจริงนะ
อืม อืม
คือทำทุกเรื่องตั้งแต่แก้ปัญหา
อืม
ตั้งแต่ไปซื้อของวางบิล ยิง ad Facebook
อืม
ทำทุกอย่างทำบัญชีเอง สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยองค์กรมันโตยาก
อืม
แต่ผมมองอย่างนี้เบิร์ดผมมองว่าจริง ๆ แล้วการเป็นซูเปอร์แมนเนี่ยถามว่าดีไหมดีแต่ว่า
อืม
มันดีเหมาะกับองค์กรที่เป็นในลักษณะสตาร์ทอัพ
ใช่เริ่มต้นจริง
เริ่มต้นจริง ๆ บางคนเป็นซูเปอร์แมนกับ supergirl สองคนผัวเมีย
ๆถูก
คือเนื่องจากว่าแรก ๆ พอสตาร์ทอัพเนี่ยเราไม่มีเงินเยอะ เราจำเป็นจะต้องทำเองทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นพอมันเริ่มโตขึ้นมาเป็นในระดับ SME
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นพอเท่ายังเจ้าของยังเป็นซูเปอร์แมนอยู่ ยังไม่ได้สร้างเป็น super team
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาเองต้องแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้ รอสั่งการและสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทีมงานของเขาเนี่ยก็จะรอเขาสั่งการด้วยเช่นเดียวกัน
ถูก แล้วเขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่เติบโตสักที แล้วมันก็ต้องลากทีมไป สิ่งที่ผมชอบรู้สึกเลยเพราะผมมีประสบการณ์ SME เยอะ เพราะผมเคยทำมาประมาณ 15 ปีแล้ว แล้วผมรู้สึกเลยว่ามันเป็นการลากทีมหนัก ๆ เลย งั้นวันนี้ Business Breakthrough เลยเข้ามาแก้ไขตรงจุดนี้ เข้ามาแก้ไข mindset ของ 1 เจ้าของ 2 เข้ามาแก้ไขใน mindset ของทีมผู้นำทีมผู้นำก็คือ
อืม
ใต้หัวหน้าโดยตรงก็คือเจ้าของเนี่ยจะเป็นหัวหน้าการตลาดหัวหน้าการขายหัวหน้าการเงินหัวหน้าการผลิตเนี่ยแก้ไขมุมมองของพวกเขาว่าพวกเขาคือจะคิดยังไงแล้วสุดอันที่3ก็คือเรื่องของระบบวิธีการทำงาน
อืม ถูก ผมว่าเรื่องระบบและวิธีการทำงานเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆคือการที่เราเป็นสตาร์ทอัพ
อืม
เราอาจจะอยู่แบบไม่มีระบบอาจจะพออยู่ได้นะเบิร์ต
อืม
แต่ว่าพอบริษัทเริ่มโตยอดขายเริ่มหลัก10ล้านหลักร้อยล้านเนี่ยคุณลองคิดดูว่าวันนี้ถ้าเริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้นแต่ทำอะไรไม่เป็นระบบระเบียบเลย
อืม
สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยองค์กรผมว่ามีแต่พังกับพังครับเบิร์ต
อืมโอเค
เนาะฟังถึงตรงนี้แล้วผมว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการหลายคนเนี่ยก็คงอยากจะทำให้องค์กรของตัวเองเติบโต
ใช่ครับ
ก็คงอยากจะเริ่มสร้างทีมของตัวเองให้มันแข็งแรง
อืม
สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือว่าเรามีโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่า Business Analysis ครับเบิร์ต
โอเคไอ้ business analysis เนี่ยผมสร้างมันขึ้นมากับพร้อมพี่นันเนี่ยเพราะว่าเหตุผลคือผู้ประกอบการหลาย ๆ ครั้งครับเจ้าของชอบมาฟังสัมมนาเพียงคนเดียว แล้วเจ้าของเนี่ยหลาย ๆ ครั้งลงไปถ่ายทอดให้ทีมงานไม่ได้ แล้วเมื่อเขาถ่ายทอดให้ทีมงานไม่ได้เนี่ยหลาย ๆ ครั้งมันก็และหลาย ๆ ครั้งอยากจะถามทีมงานว่ามีปัญหาอะไร หรือว่าเกิดปัญหาอะไร หรือว่าทำไมทีมงานถึงไม่มีประสิทธิภาพ ทุกคนเงียบ ส่วนใหญ่คนไทยแม่งเงียบตลอดแล้วมันไม่เกิดการเข้าใจจริง ๆ ว่าตกลงปัญหาที่แท้จริงคืออะไร แล้ววิเคราะห์ปัญหาของตัวเองไม่ได้ เราก็เลยต้องเข้าไปพร้อมกับทางทีมโค้ชของเราที่เข้าไป facilitate เนี่ยเป็นวิธีการในการถามคำถาม ในการหาปัญหาโดยที่ทุกคนเปิดใจ และกล้าพูดออกมา เจ้าของเนี่ยมีจุดประสงค์ในใจอยู่แล้วว่าอยากจะให้ทีมงานมีประสิทธิภาพ อยากจะให้ทีมงานเปิดเผยมาว่าไอ้ bottleneck อะหรือปัญหาที่เป็นคอขวดของเขาคืออะไรบ้าง แต่ว่าเขาทำเองไม่ได้ เราก็เลยเอาทีมโค้ชเข้าไปประมาณสักครึ่งวัน เพื่อที่จะคุยถึงปัญหา คุยถึงเป้าหมาย คุยถึงจุดคอขวดหลาย ๆ อันเพื่อวิเคราะห์ได้ครับ พี่นัน เสริมได้ไหม
สิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและ value มากๆหรือมีคุณค่ามากๆนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าวันนี้ถ้าในองค์กรคุณสามารถรู้ว่าการที่คุณจะเติบโตเป็น double size ได้เนี่ย
อืม
มันมีอะไรที่เป็นจุดที่มัน plug in อยู่
อืม
แล้วความโชคดีอย่างหนึ่งคือ ทีมที่ปรึกษาเนี่ยจะสามารถที่จะ advise เบื้องต้นได้ว่าการที่เราจะทะลุผ่านไอ้ปัญหาตรงนั้นไปได้เนี่ยเราจะต้องแก้จากอะไร
อืม อืม
อาจจะแก้จากคนก็ได้นะ หรือว่าอาจจะแก้จากเรื่องแผนกลยุทธ์ต่างๆ ก็ได้นะ
อืม
หรือบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องระบบที่เบิร์ดพูดก็ได้เพราะว่าหลายครั้งบางองค์กรมันโตไม่ได้
อืม
มันติดระบบมันก็มี
อืม
นั่นคือสิ่งที่ผมว่ามันทำให้ องค์กรเนี่ยเวลาที่มีทีมที่ปรึกษาที่เป็นคนอีกมุมมองหนึ่งเป็น third party เข้าไปมองเนี่ย มันจะมองแบบไม่มี bias ครับเบิร์ดมันอยู่ตรงกลางครับ
ถูกต้อง คือเรามอง 3 เรื่องด้วยกันตอนเราเข้าไป BA เนี่ย เรามอง 1 เรื่องคือเรื่องของ owner หรือเจ้าของ อันที่ 2 คือเรามองทีมผู้นำ อันที่ 3 เรามองเรื่องระบบการทำงาน เจ้าของเรามองอะไรบ้าง บางที SME หลาย ๆ ครั้งอะครับ มีเจ้าของหลายคน มีสามีภรรยา มีอาจจะเป็นเจ้าของคนเดียวก็ได้ แต่ว่าเจ้าของหลาย ๆ ครั้งก็อาจจะ คือพยายามทำงานหนัก แต่ว่ามีบางอย่างที่เขาต้องปรับเปลี่ยนบางอย่าง แล้วก็ทีมงานไม่กล้าบอกเขา งั้นอันเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องเข้าไปหาตรงจุดนี้ อันที่ 2 คือทีมหัวหน้าเองอีกทีนึงเนี่ย เราอยากจะเข้าไปดูว่าทีมหัวหน้าเองอีกทีเนี่ยเขาได้ทำหน้าที่บทบาทเขาไหม เขามีทีมหัวหน้าจริงๆไหม และอันที่ 3 คือเรื่องระบบการทำงาน เรื่องของการประชุม เรื่องของการ วัดผล KPI หลายๆอย่าง พวกเนี้ยคือสิ่งที่เราเข้าไปดู องค์ประกอบต่างๆ เพื่อหาว่าอันไหนคือคอขวด ผมอยากจะให้พี่นันอธิบายเพิ่มขึ้นว่าไอ้คำว่าคอขวดมันสำคัญยังไงพี่ แล้วหาทำไมเราต้องหาให้เจอเนี่ยในสามองค์ประกอบเจ้าของ ทีมผู้นำแล้วก็ระบบครับพี่
คือวันนี้อะครับเบิร์ตถ้าวันนี้เราอยากให้องค์กรโต
อืม
แต่ว่ามันติดคอขวด
อืม
มันจะทำให้มันไปต่อไม่ได้ ไอ้คำว่าคอขวดเนี่ย
อ่า
มันอาจจะต้องแยกลงไปลึกเลยนะครับลงไปลึกเลยนะครับว่า
อืม เออ ยังไงยังไง
มันอาจจะติดเกี่ยวกับเรื่องขาย
อ่าใช่
ถูกไหมบางทีบางคนขายไม่เป็นอ่ะ
อืม อืม
บางคนขายไม่เป็นสินค้าดี แต่ไม่ขายไม่เป็นอ่ะ
อืม
สุดท้ายท้ายสุดมันก็ไม่ได้เงินกลับมาหรือบางทีอาจจะต้องติดเรื่องการตลาดก็มี
อืม อืม
ถูกไหมหรือว่าสุดท้ายท้ายสุดบางทีอาจจะเป็นเรื่องผลิต
แต่การขายเนี่ยกับการตลาดหรือการผลิตเนี่ยมันแบ่งเป็น2ส่วนนะ ส่วนแรกก็คือ Process การขาย 2 ก็คืออีกคนขายเนี่ยแหละใช่ไหมเพราะบางครั้งเนี่ยเรามี process ที่ดีอยู่แล้ว แต่คนขายแม่งไม่ใช่ บางทีคนขายแม่งเจ๋งมากเลย แต่process ไม่มีนะครับหลายๆอันพวกนี้มันคือหลายๆอันที่เป็นรายละเอียดของคอขวดถูกไหม
ถูก
ที่เราต้องเอาไปแกะออกมาให้ได้ว่าจริง ๆ แล้วปัญหามันคืออะไรกันแน่ปัญหามันคือคนที่ทำงาน หรือปัญหาคือวิธีการที่ทำงาน
คือในมุมมองผมนะครับเรื่องหนึ่งที่อยากจะเสริมไว้คือบางทีไอ้คำว่า bottleneck เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งเลยมันมีความซับซ้อนในตัวมันเอง
อืม อืม
บางทีเราแก้เรื่องขายแล้วแต่คนเรามันไม่ไปอ่ะ
อืม อืม
mindset ของคนหรือวิธีการคิดของคนแม่งผิด
อืม
สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยต่อให้พี่ไปเรียนจากกูรูจากอะไรมาก็ตามมีทักษะหรือมี knowledge อะไรก็ตามถ้าเราไม่เข้าไปเปลี่ยนวิธีการคิดของคนที่เป็นพนักงานเราเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดคนที่จะต้องทำงานไม่หนีคนที่เป็น
อืม
MD คนที่เป็นเจ้าของนี่แหละ
โอเคก็แปลว่าสิ่งที่เราคุยกันและหลายๆครั้งเราเจอคือว่าหลายๆคนที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยเหมือนกับกินยาแก้อันเดียว
ถูก
แต่มันเป็นโรคแบบซับซ้อนอะโรคหลายโรคอะโรคตั้งแต่โรคปอดตั้งแต่โรคตัวร้อนตั้งแต่โรคเข่าเป็นหลายๆโรคแล้วมันต้องแก้ทั้ง whole system ร่วมกันงั้นใน BA analysis เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราแยกแยะออกมาว่าโรคต่างๆเป็นยังไงและเราด้วยโค้ชเองเนี่ยจะรู้เลยว่าโรคบางโรคที่ทับซ้อนกันมันจะแก้ได้ด้วยเรื่องของคนต้นตอของมันจริงๆคืออะไรกันแน่ถูกไหมหลายๆครั้งเราได้ไปทำ BA
ครับ
กับหลายๆบริษัทแล้วครับพี่นันเล่าให้ผมฟังหน่อยครับว่าบริษัทไหนบ้างที่พี่ทำแล้วมันเปิดประสิทธิภาพยังไงบ้าง
ผมอยากจะแชร์เคสจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยทีมที่ปรึกษาของ businessbreakthru เนี่ยเราเข้าไปในองค์กรเนี่ยกว่า100กว่าบริษัทเลยนะครับเบิร์ด ทุกๆเดือนเนี่ยจะมีคนเชิญเข้าไปเนี่ยโอ้โหเยอะมาก ทีนี้ ผมอยากจะยกหลายๆเคสที่เราเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ว่าคนที่เป็นเจ้าของไม่เก่งนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าคนที่เป็นทีมงานไม่เก่งนะแต่เขาจมอยู่กับปัญหา
อืม อืม
เขาอยู่กับปัญหาเหมือนคนที่อยู่กับปัญหาทุกวันเนี่ยมันเกิดความคุ้นชินเหมือนความเคยชิน
ใช่ๆผมเข้าใจเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นผมเคยเข้าไปบริษัทหนึ่งเนี่ย บริษัทเนี่ยมีลูกน้องนะ อยู่ที่ประมาณ150คนนะเบิร์ด
อ่าฮะอ่าฮะ
ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าไปเนี่ย
เขาทำธุรกิจอะไรพี่
เขาทำธุรกิจในการที่เข้าไปดูว่าของใน 7-Eleven เนี่ย
อ๋อ
มันมีอยู่กี่ราย
มี150 คนเข้าไปดูในเซเว่น
มี ไปดูในเซเว่นว่าไปกระตุ้นเรื่องการตลาดเรื่องการขาย
โอเค
ทีนี้สิ่งที่ผมคุยกับคนที่เป็นเจ้าของเนี่ย วันแรกที่เราเข้าไปเนี่ยเราเจอว่า
อืม
ทั้งบริษัททั้ง whole group เนี่ย
อืม
มีลูกค้าหลักๆอยู่แค่2ราย
150คนพึ่งลูกค้าแค่2ราย
ถูก
โอ้โห
ผมถามเบิร์ดว่าเบิร์ดมองยังไงครับเวลาที่เราเป็นที่ปรึกษาเราเข้าไปแล้วเราเจออย่างเงี้ยครับเบิร์ด
ก็ถ้าเกิดลูกค้า2เจ้านั้นนะครับเจ๊งบริษัทก็เจ๊งเลยครับ
ถูกนั่นคือกลายเป็นว่าคนอีกประมาณ150คนตกงานทันทีหรือแม้กระทั่งเขาถอนออเดอร์ไปแค่
อืม
รายเดียวนะมันเท่ากับยอดขาย
อืม
50%
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสิ่งที่ในฐานะเราเข้าไปเนี่ยสิ่งแรกที่ผมบอกคนที่เป็นเจ้าของเลยนะว่าเฮ้ยพี่ถ้าเป็นผมผมเป็นพี่ผมจะโฟกัสในการหาลูกค้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราชัดเจนใน direction อย่างนั้นเนี่ย
อืม
สิ่งที่เรากลับมาคุยกันคือตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยคือเราฝึกแล้วก็สอนเขาแล้วก็พาเขาในการทำให้เรามีลูกค้าเพิ่มขึ้นได้
อืม
ซึ่งสิ่งนี้ผม happy มากนะหลังจากผ่านไปไม่นานนะเบิร์ดลูกค้ารายนี้เขามีลูกค้ากว่า6ราย
อืม
ยอดขายเขาโตเกือบ 300% เนี่ย
โอ้โฮ
คือตัวผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาแล้วแต่พอเราเองเป็นที่ปรึกษาเราเป็นโค้ชเนาะเราเห็นเขาโตงั้นเนี่ยแน่นอนแหละเราก็
แน่นเจ๋งมาก เออ
happy นะ
คือง่ายๆ BA เราเนี่ยช่วยเข้าไปเห็นหรือ aware คอขวดก่อน เพราะว่าสิ่งที่ผมจะบอกในการ coaching คือ awareness is key to change ก็คือการรับรู้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ถ้าวันนี้เราไม่รู้เลยว่าจุดคอขวดของเราอยู่ตรงจุดไหน เราก็จะเปลี่ยนไม่ได้ งั้นวันนี้อุดมการณ์ของเราคือ double size Thailand double size SME ให้ SME เติบโตอย่างต่อเนื่อง เราต้องเข้าไปวิเคราะห์ว่าตกลงปัญหาเขาคืออะไรกันแน่นะครับ
ถูก
อันนี้คือเคสของเรื่องของยอดขายแล้วมีเคสอื่นๆไหมฮะที่มี
ครับ ผมว่าอีกเรื่องหนึ่งที่มันทำให้องค์กรไม่โตผมเคยเข้าไป
อืม
บริษัทหนึ่งเขาเป็น production
เป็น production ทำ
เป็น production ผลิต พวกเครื่องประดับเครื่องเงิน
อาอา
คือสิ่งที่เราเห็นคือวันนี้ยอดบริษัทนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องยอดขาย
ยอดขายดีมากโอเค
คือยอดขายเติบโตตลอดเวลายอดขายประมาณ
อืม
200-300 ล้าน
อืม
ก็โอเคแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือบริษัทมันไม่มีกำไร
อา
คือแสดงว่าวันนี้เราต้องกลับมาดูว่าเราขายถูกไปหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่ผมเห็นคือ
อืม อืม
ประสิทธิภาพหรือ efficiency ของการผลิตนะครับเบิร์ดวันนี้เนี่ย เขามีการทำ rework ของตัว product ของเขาเนี่ยกว่า 80% เบิร์ดรู้สึกไงครับพอฟังตรงนี้ครั้งแรกบอกว่า
อืม
product เนี่ยจะต้องมีการกลับมา rework หรือกลับมาซ่อมหรือกลับมาทำอะไรเนี่ยประมาณ 80% เบิร์ดรู้สึกยังไงครับ
โอ้โฮก็เสียแบบ efficiency สิครับมันก็ต้องมานั่งทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่กำไรก็หายหมด
ถูกแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือกลายเป็นว่าเขาทำธุรกิจมาหลายปีแล้วนะประมาณเกือบ10
อืม
ปีแล้วแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนที่อยู่ทีมงานที่อยู่เขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นเครื่องเงิน ของเสียเหรอพี่นันก็หลอมใหม่สิ มันไม่เขาในมุมมองของเขาคือไม่มีอะไรเสียหาย
อืม
material ยังเป็น material เหมือนเดิม
แล้วเจ้าของเขาไม่รู้ปัญหานี่เหรอ
เขารู้ครับแต่ว่าเนื่องจากว่าคนที่เป็นเจ้าของคนเดียว ที่จะต้องคุยกับพนักงานตั้ง 200 กว่าคนนะครับ
อ่า
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือในมุมของเราในฐานะที่ปรึกษาเคสนั้นผมเข้าไป coaching เอง สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องสะท้อนให้คนที่เป็นเจ้าของเอ้ยไม่ใช่คนที่เป็นเจ้าของสิคนที่เป็นระดับ leader เขารู้ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้องค์กรมันเติบโตยาก
โอเคก็คือแปลว่าตอนเนี้ยพี่ที่เราเข้าไป BA เนี่ยไม่ได้แค่เข้าไปให้เขารู้คอขวดหรือปัญหาของเขาที่แท้จริงอย่างเดียว เราเข้าไปให้เขารู้ด้วยและให้ทีมผู้นำเขารู้ด้วย เพราะเหตุผลอันนึงเลยที่เราจัด BA เนี่ยเพราะเราต้องการให้เชื่อมต่อระหว่างเจ้าของและก็ทีมผู้นำทั้งหมดให้มันเป็นภาพเดียวกัน ให้มันเกิด alignment กันว่า ถ้าเกิดเราจะโตไปด้วยกันเนี่ยทุกคนจะพร้อมขึ้นรถด้วยกันไหมทุกคนจะพร้อมขึ้นเรือไปด้วยกันไหมเพื่อที่ทำให้พาไม่ไปโต ถ้าไปโตแล้วเนี่ยทุกคนพร้อมที่จะยอมปรับเปลี่ยนตัวเองไหมอันเนี้ยคือจุดเด่นของ BA เลยที่ทำให้ เจ้าของ happy มากและทีมผู้นำก็มีความหวังมาก ผมเคยเข้าไปที่ที่หนึ่งที่ทำโลจิสติกแล้วเขาบอกกับผมเลยว่า พี่ครับรู้ไหมครับว่าการที่พี่มาสอนผมวันนี้เนี่ยผมมีความหวังมากเลยที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงผมรอสัมมนาแบบพี่มากเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าพวกเราคุยกันเองอ่ะเราก็คุยกันได้ระดับหนึ่งแต่หลังจากที่โค้ชมาแล้วเนี่ยผมเห็นความหวังว่าพวกเราคุยกันมีประสิทธิภาพมากขึ้นพวกเรารู้ว่าต้องทำงานยังไงแต่ว่าจะพายเรือให้พร้อมกันที่จะแก้ปัญหาแต่ละจุดของอันเนี่ยไม่มีคนมาคุมตรงนี้แล้วเจ้าของคนเดียวก็ไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างนี้ไม่มีเทคโนโลยีในการที่จะเปลี่ยนจาก ทุกอย่างที่อุ้มกับตัวเองลงไปหาทีมงานยังไงมันก็เลยแก้ไม่ได้ BA ช่วยตรงนี้ได้จริงๆครับแค่ครึ่งวัน
ถูกผมว่าวันนี้การที่องค์กรจะเติบโตได้นะครับ
เออ
การทำงานเป็นทีมสำคัญมาก
ถูกต้อง
วิธีการคิดของทีมสำคัญมาก
ถูกต้อง
และก็เรื่องระบบสำคัญมากๆครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะสื่อสารกับคนที่เป็นบริษัท SME ทั้งหมดนะครับ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าองค์กรของคุณมันเติบโตไม่ได้
อืม
ถ้าคุณรู้สึกว่าทีมมันไม่เป็นทีม
อืม
ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันทำธุรกิจมานาน แต่ทำไมยอดขายมันไม่โตสักที ผมแนะนำและผมเชิญชวนนะครับว่าให้เชิญทางทีมที่ปรึกษาเข้าไป แล้วพี่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมากๆนะครับ ภายในครึ่งวัน พี่จะเห็นว่าปัญหาอะไรในองค์กรที่มันทำให้เราไปต่อไม่ได้
อืม
พี่จะได้เห็นว่าเฮ้ยเราจะมีเทคนิคหรือเราจะมีกลยุทธ์อะไร ที่จะสามารถที่จะทำให้ทีมของเราเป็นทีมได้ครับเบิร์ต
อืม
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสำหรับหลาย ๆ ท่านที่สนใจแล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมกับ Business Analysis ครับ ผมขออนุญาต เล่าให้ฟังถึงกระบวนการก่อนว่า
อืมอืม
เราทำยังไงเพื่อทำให้ บริษัทของท่านเนี่ยสามารถเติบโตและแข็งแรงได้
ดี
เรื่องแรกก่อนนะครับ เวลาที่ท่านสนใจนะครับ เราเองจะมีทีมโค้ช
อืม
นะครับ โทรเข้าไปคุ
อืม
ย สิ่งที่ท่านอาจจะต้องเตรียมคือ
แล้วทีมโค้ชของเรามีความเชี่ยวชาญตั้งแต่การตลาด การขาย การทำผลผลิตให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็การ บริหารคนจำนวนมาก นี่คือความเชี่ยวชาญของโค้ชเรา แล้วเราจะหาโค้ชที่เชี่ยวชาญพิเศษที่จะเจาะให้คุณโดยเฉพาะ
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการที่เบิร์ดบอกไปสักครู่เนี่ยครับสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับในฐานะคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเราเองอาจจะต้องคุยเกี่ยวเรื่องเป้าหมายของเรา
อืม อ่า
ว่าวันนี้เราอยากเห็นองค์กรโตไปยังไงแล้วอะไรในมุมมองของเราที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหา
อืม อืม
ผมอยากวันนี้ให้เป็น private session ในการคุยกับทีมโค้ชนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้เวลาคุยกันประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงแล้วแต่ปัญหาของท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ท่านสนใจทีมโค้ชจะโทรศัพท์ไปหาท่าน
อืม อืม โค้ชก็จะถามว่าคุณต้องการเวลามากขึ้นหรือเปล่า คุณต้องการให้คนของคุณมีประสิทธิภาพไหม คุณต้องการคัดไหมว่าคนไหนเป็นคนที่ใช่หรือไม่ใช่ คุณต้องการที่จะได้ยินปัญหาจากทีมงานไหม ทุกๆความต้องการตรงนี้โค้ชจะจัดเอามาใส่แล้วก็จะได้ปรับ Business Analysis Workshop เนี่ยให้มันตรงกับคุณและให้คุณได้ คอขวดหรือเห็นสิ่งนั้นน่ะภายในครึ่งวัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผู้ประกอบการจะได้นะครับเพราะว่าคอร์สของเรามันเป็นการ tailor made
ใช่
มันเป็นการออกแบบสำหรับบริษัทของท่าน
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอยากจะปรึกษาอะไรหรือท่านอยากจะให้ทีมโค้ชเรามีการ coaching เรื่องอะไรกับทีมงานเป็นพิเศษ
อืม
ผมอยากจะบอกว่าท่านสามารถที่จะบอกทีมโค้ชเราได้เลยนะครับ
อืมอืม
นั่นคือเรื่องแรกนะครับเรื่องที่2ครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเซต เป้าหมายหรือ set goal ร่วมกันแล้วนะครับในวันที่เราจะไปเข้าอบรมครับเบิร์ตคราวนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือผมอยากจะให้เอาทีมงานเข้ามาครับเอาทีมงานเข้ามาประมาณ
อืม
10-15 ท่าน
อืม
10-15 ท่านเพื่อเข้ามาช่วยกัน brainstorm เพื่อเข้ากลับมาทำเวิร์กช็อปเพื่อเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันว่าวันนี้การที่เราจะทำให้องค์กรมันเติบโตแข็งแรงเนี่ย
อืม
มันจะต้องทำเรื่องอะไรบ้าง
เพราะหลายๆครั้งครับเจ้าของเนี่ยมีทิศทางที่อยากจะโต10ล้าน20ล้าน30ล้านทีมงานก็อยากจะโตเหมือนกันแต่ทิศทางของทุกคนน่ะมีปัญหาบางอย่างในแต่ละแผนกที่ไม่เหมือนกันในวันนั้นเองเนี่ยเราจะช่วยให้ทุกๆแผนกเนี่ยมันเชื่อมต่อกันในทิศทางเดียวกันให้ได้เพื่อเห็นปัญหาเดียวกันเพื่อเห็นทิศทางเดียวกันจะได้ไปต่อได้อันเนี้ยคือคีย์หลักสำคัญเลยเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนมองในทิศทางเดียวกันได้มันก็จะพายเรือพร้อมกันไปได้ครับ
ใช่ครับ เพราะงั้นเนี่ยในการที่เข้าไปทำ business analysis พอจบวันเนี่ยสิ่งที่คนที่เป็นผู้ประกอบการจะได้นะครับ เรื่องแรกคือคุณจะได้เห็น อะไรที่มันเป็น bottleneck
อืม
ของคุณอย่างแท้จริง
อืม
แล้วสิ่งที่ bottleneck ที่เราจะทำให้เห็นเนี่ยคือเราจะทำให้เห็นทั้งหมด 360 องศา
อืม
ไม่ใช่เฉพาะเป็นคนที่เฉพาะวิวของคนที่เป็นเจ้าของอย่างเดียว เราได้เห็นมุมมองของคนที่เป็นของทีมเรา
อืม
เรื่องที่ 2 ทีมของเราเนี่ยเราจะได้เริ่มเห็นว่าคนไหนพร้อมที่จะวิ่ง หรือว่าพร้อมที่จะทำให้องค์กรมันเติบโตไปพร้อมๆกันกับเรา
อืม
ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะครับเบิร์ดเพราะว่าหลายครั้งคนที่เป็นเจ้าของใส่พลังงานกับเขา แต่เขาไม่ได้อยากจะไปกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ทีมโค้ชเข้าไปเนี่ยคุณจะได้เห็นเลยว่าวันนี้ใครพร้อมที่จะวิ่งไปกับเราบ้าง
อืมพี่นันถ้าเกิดเราเจอคนที่ไม่ใช่ระหว่างที่เราไปสอนเนี่ยพี่นันแนะนำผู้ประกอบการยังไงครับ
โอเค ผมเนี่ยเจอเยอะไอสิ่งที่เบิร์ดพูดเนี่ยแน่นอนแหละ วันนี้เวลาเราเข้าไปในองค์กรมันไม่ใช่บอกว่าคนที่ใช่100%เนาะ
อ่า
หรือว่าคนที่ไม่ใช่100%เราก็จะเจอคนที่ใช่และไม่ใช่ปะปนกัน สิ่งแรกก่อนนะครับ เวลาที่เราเข้าไปเนี่ยเราต้องแยกแยะก่อนว่าไอคนที่ไม่ใช่เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนวิธีการคิดของเขาได้ไหม เนาะเพราะถ้ามันไม่เกินแกงมันสามารถเปลี่ยนได้โดยปกติแล้วทีมโค้ชของเราวันนั้นเราจะ coaching เขาเลย แต่ว่าถ้ามันอาการมันหนักอาการมันหนัก สิ่งที่เราต้องเริ่มกลับมาวางแผนร่วมกันครับเบิร์ดคือ วันนี้คนที่ไม่ใช่และเขาไม่ยอมเปลี่ยนเลยนะ ถ้าเป็นระดับเล็กๆ ระดับล่าง ผมว่าจัดการง่าย handle ง่าย คือ ให้โอกาสเขา แต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนเชิญ ถูกไหมครับ แต่ว่าหลายครั้งเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับเบิร์ดเวลาที่เราเคยเจอคนที่เป็นคนที่ไม่ใช่แต่เป็นระดับสูงๆอะครับ วันนี้สิ่งที่ทีมโค้ชจะช่วยแล้วก็แอดไว้ก็คือ เราจะต้องเริ่มกลับมาวางแผน ในการที่จะ protect องค์กร ในการที่จะเซิร์ฟองค์กรทำให้องค์กรเติบโตไปต่อ โดยที่ เขาอะไม่มีผลกระทบกับเรานะครับ เพราะงั้นเนี่ยแผนหรือกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยถึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเนาะก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะมีส่วนร่วม ผมแนะนำให้ติดต่อกับทีมงานนะครับ เรามีหลายช่องทางมากๆนะครับ เดี๋ยวทีมงานจะใส่ช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์นะครับ หรือว่า LINE Call ก็ตามนะครับ เอาที่ท่านรู้สึกว่าท่านอยากจะติดต่อแล้ว เดี๋ยวข้อมูลต่างๆทั้งหมดนะครับ ในรายละเอียดเราจะส่งไปให้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะคุย Personal กับทีมโค้ชนะครับ สามารถแจ้งทางน้องเขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้องเขาจะเชื่อมให้กับ ท่านอาจจะมาคุยกับผม หรือว่าทางทีมที่ปรึกษานะครับ นิดนึงนะครับสำหรับทีมที่ปรึกษาที่จะเข้าไปเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะให้น้องเขาเนี่ยจัดทีมปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจนั้นๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่าทีมที่ปรึกษาเราจะไม่รู้ในธุรกิจของพี่ๆ เพราะว่าเราสอนมาเกือบ 300-400 บริษัทแล้ว เพราะงั้นเนี่ยทีมโค้ชของเราเนี่ยเป็นทีมโค้ชที่สามารถที่จะรู้ลึก in detail ของในแต่ละธุรกิจได้แน่นอนครับ
ถ้าคนไหนนะครับสมัครผ่านทางนี้นะครับที่ได้ยินวิดีโอและฟังจนจบนะครับผมจะมี checklist ให้คุณนะครับเป็นระบบ checklist ให้เป็น 20 คำถามนะครับที่จะ checklist ให้คุณรู้เลยว่าองค์กรคุณตอนนี้อยู่ในระดับไหนบ้างในการมีระบบนะครับผ่านช่องทางนี้เท่านั้นนะครับถึงจะได้ checklist นี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าคนที่ตั้งใจจริงๆนะครับฟังเราจนจบเนี่ยผมอยากจะให้อะไรบางอย่างเป็นพิเศษเป็น checklist ให้ครับงั้นบอกน้องได้เลยครับ checklist อยากได้ checklist การคิดระบบครับเดี๋ยวเราจะแถมให้ตรงนี้ครับ
ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาเป็นส่วนร่วมในครอบครัวของเรานะครับ สามารถติดต่อเราได้ทางเว็บไซต์นะครับ businessbreakthru.com นะครับ แล้วก็เรามีช่อง YouTube นะครับ Maximum Partner นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็อย่าลืม
อ่า
กด Subscribe นะครับ
โอเคใช่ถูกต้อง
เพื่อติดตามสาระดีๆ ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าทีมโค้ชของเราเวลาที่ไป coaching business นะครับ เราเห็นมุมมองทางธุรกิจดีๆ ที่จะทำให้ SME เติบโตเราก็จะเอามา sharing นะครับ หรือว่าอาจจะติดต่อเราทางผ่าน SoundCloud นะครับ Podcast นะครับ Maximum Partner Podcast นะครับ และสุดท้ายมีในส่วนของอีก 2 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง Line นะครับ Line @businessbreakthru นะครับ BusinessBreakthru นะครับ หรือทาง Facebook ก็ได้นะครับ Business Breakthrough ครับ แล้วเจอกันครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
This is the Maximumpartners Podcast, transforming people's lives.
ธุรกิจติดปีก by อนันต์ณัฐรังสี